เสื้อแข่งไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยจดจำได้อย่างลึกซึ้ง เพราะไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การแข่งขันในสนามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงตัวตนวัฒนธรรมและพลังสร้างสรรค์ของสโมสรฟุตบอลไทยผ่านลวดลาย สีสันและแนวคิดในการออกแบบเสื้อแข่งอย่างชัดเจน ฤดูกาลนี้เป็นปีที่หลายสโมสรกล้าแตกต่าง กล้าทดลองและกล้าเล่าเรื่องราวของตัวเองผ่านผืนผ้าทำให้เสื้อแต่ละทีมไม่ได้เป็นเพียงชุดแข่งขัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั่วประเทศ เสื้อเหย้าของหลายสโมสรในปี สองพันยี่สิบ ยังคงยึดสีประจำทีมเป็นหลักแต่เพิ่มมิติใหม่ด้วยลวดลายกราฟิกที่ซับซ้อนมากขึ้น บางทีมเลือกใช้ลายเส้นเรขาคณิตที่ดูทันสมัย สื่อถึงความแข็งแกร่งและความเป็นมืออาชีพ ขณะที่บางทีมเลือกแรงบันดาลใจจากศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นลายผ้าไทยลายสถาปัตยกรรมหรือสัญลักษณ์ประจำจังหวัดซึ่งช่วยเชื่อมโยงสโมสรกับชุมชนได้อย่างแนบแน่น เสื้อเหล่านี้จึงไม่ได้มีความหมายเฉพาะในสนาม แต่ยังสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันอย่างภาคภูมิ สีสันของเสื้อไทยลีกหนึ่งปี สองพันยี่สิบ มีความหลากหลายและชัดเจนมาก ตั้งแต่สีแดงเข้มที่แสดงถึงพลังและความเร่าร้อน สีฟ้าและน้ำเงินที่สื่อถึงความมั่นคงและความสง่างามสีเขียวที่ให้ความรู้สึกสดชื่นและการเติบโต ไปจนถึงสีเหลืองและส้มที่สะท้อนความคึกคักและความกล้าหาญ การเลือกเฉดสีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ผ่านการคิดมาอย่างละเอียดเพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของทีมและภาพลักษณ์ที่ต้องการสื่อสารกับแฟนบอลทั้งในและนอกประเทศ เนื้อผ้าและเทคโนโลยีการผลิตเสื้อในฤดูกาลนี้ก็มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด หลายสโมสรเลือกใช้ผ้าที่ระบายอากาศได้ดีน้ำหนักเบาและแห้งเร็วเพื่อรองรับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย นักเตะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว ลดความอึดอัดระหว่างการแข่งขัน ขณะเดียวกันแฟนบอลที่ซื้อเสื้อเวอร์ชั่นจำหน่ายก็ได้รับประสบการณ์การสวมใส่ที่สบายและทนทาน ทำให้เสื้อไทยลีกหนึ่งปี สองพันยี่สิบ ได้รับการยอมรับทั้งในแง่คุณภาพและความสวยงาม ลวดลายบนเสื้อหลายทีมในปีนี้มีการซ่อนรายละเอียดเล็กๆที่น่าสนใจบางทีมใส่สโลแกนของสโมสรไว้ด้านในคอเสื้อ บางทีมใส่ปีที่ก่อตั้งสโมสรหรือสัญลักษณ์เล็กๆที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้อาจไม่เห็นชัดในระยะไกล แต่สำหรับแฟนพันธุ์แท้แล้วรายละเอียดเหล่านี้สร้างความรู้สึกผูกพันและความพิเศษ เหมือนได้ครอบครองชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสร เสื้อเยือนในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นอีกจุดที่นักออกแบบได้แสดงความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ หลายทีมเลือกสีที่ตัดกับเสื้อเหย้าอย่างชัดเจน เพื่อสร้างภาพจำใหม่และเพิ่มความโดดเด่นเวลาออกไปเล่นนอกบ้าน บางทีมเลือกโทนสีเรียบหรูดูสากลเพื่อให้เข้ากับการแข่งขันระดับเอเชีย ขณะที่บางทีมเลือกสีสดจัดจ้านเพื่อแสดงความมั่นใจและไม่เกรงกลัวเจ้าบ้าน เสื้อเยือนเหล่านี้ทำให้แฟนบอลมีตัวเลือกมากขึ้น และช่วยขยายฐานผู้สวมใส่ในกลุ่มแฟชั่นกีฬา โลโก้สโมสรและสปอนเซอร์บนเสื้อไทยลีก หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ก็มีการจัดวางที่ลงตัวมากขึ้นหลายทีมปรับขนาดและตำแหน่งโลโก้ให้สมดุลกับดีไซน์โดยรวม ไม่บดบังลวดลายหลักของเสื้อทำให้ภาพรวมดูสะอาดตาและเป็นมืออาชีพ นอกจากนี้บางสโมสรยังเลือกใช้ฟอนต์ตัวเลขและชื่อนักเตะที่ออกแบบเฉพาะ เพื่อสร้างเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากลีกอื่นๆ เมื่อมองจากระยะไกลก็สามารถจดจำได้ทันทีว่าเป็นทีมใด ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยังเป็นปีที่เสื้อไทยลีกหนึ่งได้รับความสนใจจากแฟนบอลต่างชาติไม่น้อย ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและเรื่องราวที่น่าสนใจ เสื้อบางทีมถูกนำไปรีวิวในสื่อฟุตบอลต่างประเทศ และถูกมองว่าเป็นหนึ่งในลีกเอเชียที่มีการออกแบบเสื้อสวยงามและมีเอกลักษณ์ การตอบรับนี้ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยในเวทีนานาชาติ และทำให้เสื้อแข่งกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น ความพิเศษของเสื้อไทยลีก หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ ยังอยู่ที่การเชื่อมโยงกับแฟนบอลผ่านกิจกรรมเปิดตัว หลายสโมสรจัดงานเปิดตัวเสื้อใหม่อย่างยิ่งใหญ่ ใช้นักเตะและตำนานของสโมสรเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวเบื้องหลังการออกแบบ บางทีมใช้แฟนบอลจริงๆมาเป็นนายแบบนางแบบสร้างความรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้เป็นของทุกคน ไม่ใช่แค่ของนักเตะในสนามความรู้สึกมีส่วนร่วมนี้ทำให้ยอดขายเสื้อเพิ่มขึ้น และความผูกพันระหว่างสโมสรกับแฟนบอลแน่นแฟนยิ่งขึ้น ในแง่ของอารมณ์และความทรงจำเสื้อแข่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นเหมือนบันทึกช่วงเวลาสำคัญของฟุตบอลไทย หลายเกมที่น่าจดจำหลายประตูที่แฟนบอลยังพูดถึงล้วนเกิดขึ้นพร้อมกับเสื้อเหล่านี้ เมื่อเวลาผ่านไปเสื้อแต่ละตัวจึงไม่ใช่แค่ของสะสม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสุขความผิดหวังความหวังและความฝันของแฟนบอลในช่วงเวลานั้น เมื่อมองย้อนกลับไปเสื้อไทยลีก หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมฟุตบอลไทยอย่างชัดเจน จากการออกแบบที่เคยเน้นความเรียบง่าย มาสู่การเล่าเรื่องผ่านดีไซน์การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และการตลาดที่เข้าถึงแฟนบอลมากขึ้น เสื้อเหล่านี้พิสูจน์ว่าแฟชั่นกีฬาและฟุตบอลสามารถเดินไปด้วยกันได้อย่างลงตัว และสามารถเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้ฟุตบอลไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สำหรับแฟนบอลหลายคนเสื้อไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ คือความภาคภูมิใจที่ยังคงเก็บรักษาไว้จนถึงวันนี้ ไม่ว่าจะถูกแขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้า สวมใส่ในวันแข่งขันหรือเก็บเป็นของสะสมเสื้อเหล่านี้ยังคงเล่าเรื่องราวของยุคหนึ่งที่เต็มไปด้วยสีสัน ความทุ่มเทและความรักในเกมฟุตบอลอย่างแท้จริง